ความรู้นั้นสำคัญยิ่งใหญ่ เพราะเป็นปัจจัยให้เกิดความฉลาด ความสามารถ และความเจริญก้าวหน้า มนุษย์จึงใฝ่ศึกษากันอย่างไม่รู้จบสิ้น การศึกษาหาความรู้จึงสำคัญตรงที่ว่า ต้องศึกษาเพื่อให้เกิดความฉลาดรู้ คือรู้แล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงๆ โดยไม่เป็นพิษ เป็นโทษ การศึกษาเพื่อความฉลาดรู้มีข้อปฏิบัติที่น่าจะยึดเป็นหลักอย่างน้อยสองประการ ประการแรกเมื่อจะศึกษาสิ่งใดเรื่องใดให้รู้จริง ควรศึกษาให้ตลอด ครบถ้วนทุกแง่ทุกมุม ไม่ใช่เรียนรู้แต่เพียงบางส่วนบางตอน อีกประการหนึ่งซึ่งจะต้องปฏิบัติประกอบพร้อมกันไปด้วยเสมอ คือต้องพิจารณาศึกษาเรื่องนั้นๆ ด้วยความคิดจิตใจที่ตั้งมั่นเป็นปกติ และเที่ยงตรงเป็นกลาง ไม่ยอมให้รู้เห็นและเข้าใจตามอำนาจความเหนี่ยวนำของอคติ จากพระบรมราโชวาท จะเห็นได้ว่าการศึกษานั้นสำคัญต่อการพัฒนา และความเจริญก้าวหน้า ซึ่งตรงกับหลักปรัชญาของโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบังว่า การศึกษาคือรากฐานของการพัฒนาบุคคล โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง จัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตามโครงการโรงเรียนมัธยมศึกษาสี่มุมเมืองของกรุงเทพมหานคร เนื่องในโอกาสมหามงคลสมัย เฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กระทรวงศึกษาธิการเห็นสมควรให้สร้างสถานศึกษาขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์ไว้ในโอกาสนี้ โดยได้รับการบริจาคที่ดินจากการเคหะแห่งชาติ เนื้อที่ สามสิบเอ็ด ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบหก ตารางวา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของกรุงเทพมหานคร เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา สังกัดกรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบ กรมสามัญศึกษาประกาศจัดตั้งให้เป็นโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริ โดยใช้คำขวัญว่า รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ จากการที่โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบัง เป็นโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริ เราชาวรสลได้เล็งเห็นความสำคัญของการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ควบคู่กับการจัดการเรียนการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อสร้างคนดีสู่สังคม จึงเกิดเป็นวิสัยทัศน์ของโรงเรียน นั่นก็คือ เป็นสถานศึกษาส่งเสริมปัญญา มุ่งพัฒนาการจัดการเรียนรู้สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สร้างเด็กดีสู่สังคมโลกบนวิถีไทย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน เป็นตราสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครบ สองร้อย ปี ซึ่งเป็นรูปเทวดาสององค์ พนมมือหันหน้าเข้าหากัน เหนือเทวดาเป็นซุ้มวิมาน หมายถึงสิ่งก่อสร้างของกรุงเทพมหานคร สีประจำโรงเรียนคือ สีน้ำเงินและสีเทา ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกแก้ว